Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เอากี่รอบกี่รอบ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย้ ต้องถ่ายคลิปใหม่เหรอมั้ง
อาถานก่อน วันเกิดปีนี้ขอให้ทุกคนในครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงก็พอแล้วครับ
สาธุ
ขอให้ป๊าป๊าเรียนหนังสือเก่งๆ
กินสตรอเบอรี่ก็เลย นี่วันนี้วันเกิดป๊าบาสนะครับ แบงก์กรุงศรีมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ป๊าบาสเดี๋ยวต้องแอบมองก่อน วันเกิดแม่บีก็มีลูกโป่งมานะครับ ลูกโป่งสีน้ำเงินครับสวยงามครับสวยงาม
มีเซอร์ไพรส์ตลอดตัวใหญ่
โอ้มีหมีด้วยปีนี้ขอบคุณครับ
หมียักษ์หมียักษ์
โอ้ นี่ถ้าปล่อยหมีลอยไหมพี่เข็ม
ไม่ลอย
อ้าว นึกว่ามันจะพยุงหมีขึ้นไปได้ด้วย โอ้เขาก็ทีมเลยเขาก็หมอนอิงอันนั้นเลยเป็นหมีเหมือนกัน
อันนี้
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 ธันวาคมนะครับที่เราบันทึกวิดีโอกันอยู่อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ธนาคารกรุงศรีสาขาบ้านโป่งก่อนเอาลูกโป่งมาให้เนื่องในวันเกิดของป๊าบาสนะครับแล้วก็บริษัท อาริอานอยุธยาเอาหมีมาให้เขาก็เลยเอาลูกโป่งเนี่ยผูกติดกับตัวหมีเลย
ตัวใหญ่มากบีม
แล้วก็ วันเกิดปีนี้ YouTube ส่งของมาให้ป๊าบาสด้วยแต่ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดนะเป็นของที่ป๊าบาสเข้าไปร่วมกิจกรรมเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันว้าส่งมาตรงกับวันเกิดป๊าบาสพอดีเลยครับเดี๋ยวให้น้องบีมช่วยกันแกะ ดูสิ YouTube ส่งอะไรมาให้ป๊า ว้าวเขียนนี่อ่านออกแค่ว่า Exclusive Snack Kit วันเกิดปีนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่ได้จัดอะไร
นี่ลังพลาสติกเอาไว้ใช้ได้ด้วยเนี่ย
ใช่
ตา YouTube เลย
ใช่ใช่ มีอะไรครับ
นั่น
โอ้โห
เยอะมาก
นี่ส่งมาให้ป๋าหรือส่งมาให้บีมกันแน่เนี่ย
ให้น้องมี
YouTube ส่งอะไรมาครับ
ขนมเต็มเลยอ่ะ
เยอะแยะมากมายเอามาวางบนโต๊ะเลยดีกว่า
โอ้ยนี่ลองเอาออกมาดูซิมีอะไรมั่ง
โอ้โหสีแดงหมดเลยอ่ะ
สีแดง สีแดงล้วนๆ
สีแดงล้วน
ยกเว้นอันนี้
ก็แดงลูก
ๆอันนั้นก็แดง
แต่นี่สีเหลือง
โอ้โหเอาออกมาวางครับ
สีแดงล้วนๆเลยจุบจุบก็มี
ขนมขบเคี้ยวครับขนมขบเคี้ยว นี่ถูกใจบีมนะส่งมาเนี่ยถูกใจบีม
พิซซ่าก็มี
ไอ้ยออกมาดูให้หมดเลยว้าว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 
ว้าว
ของที่ชอบ
เพียบเลยอ่ะ
ของที่น้องบีมชอบที่สุดก็คือนี่นี่นี่เนี่ย
เหรอ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
บีมบอกโอ้โห
อุ้ย
ถูกใจบีมเลยอ่ะ
เพียบเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ต้องกินขนมที่ซื้อมาแล้ว
<laughs> วันนี้ไม่กินขนมที่ซื้อมาแล้ว
เยอะมากบีม
ว้าว โอเคนี่นะครับก็เป็นของที่แกะออกมาจากกล่องที่ YouTube ส่งมาให้เราเนาะขอบคุณ YouTube ด้วยนะครับ
และกินได้ตลอดทุกปี
วันพ่อที่ผ่านมานะครับปาบาก็ทำงานยุ่งมากนะเพราะมัวแต่พาบีมไปเที่ยวไปถ่ายคลิปนะก็ถือโอกาสนี้ให้น้องบีมเนี่ยไหว้ปาบาเนี่ยวันพ่อในวันเกิดของปาบาเลยละกันนะ ให้น้องบีมเป็นเด็กดีนะครับ มาเอา ดอกมะลิให้ป๋า มาให้ป๋ากดหน่อย
หอมแก้มป้ายัง
แก้มป๋า
อืม
รักป๋าป่ะ ป๋าก็รักน้องบีมครับ
อืม
ก็ขอให้คุณพ่อทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆในวันพ่อที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเป่าเค้กวันเกิดกันเลย
วันพ่อผ่านไปแล้วแต่เราไม่ได้ไปไหว้
ใช่ มาเรามาดูเค้กวันเกิดกันของแม่บีจะเป็นเค้กช็อกโกแลตของป๊าป๊าเป็นเค้กอะไรครับ
เค้กวันเกิดปีนี้ของป้าบาสก็อภินันทนาการจากกรุงศรีเหมือนกันนะครับ
กรุงศรี
กรุงศรีมหา
เราไปรับมาที่ S&P
แล้ว ว้าวเค้ก S&P ครับ
นี่มันเค้กสับปะรด
สับปะรดอะไร
ไม่ใช่เป็นสีครีม
butter วานิลา
เทตรงหน้า
อุ้ยสีสวยอ่ะ
เป็นแสเหมือนแบบเป็นชั้นๆ
มีหลายสีมีหลายสีเป็นชั้นๆติดแล้ว
ไม่ติด
อ่ะบีมร้อง
Happy birthday to
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
you. Happy birthday.
Happy birthday to you อวยพรก่อนอวยพรบีมอวยพรป๋าว่าอะไรอวยพรป๋า
ขอให้ป๋า
เสียงดังๆเสียงดังๆเรียนหนังสือเก่งอะไรอะป๋าจบแล้ว
เรียนหนังสือเก่งๆขอให้ป๋าเรียนหนังสือเก่งๆ จบมัธยมแล้วเหรอ
<laughs> ป๋าจบมหาลัย ให้แม่บีอวยพรวันเกิดให้ป๋า
ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน ใช่ไหมครับน้องบีม
สาธุป๋าเป้าเลยนะ
จ้า
<laughs> บีมยักษ์เป้าบีมเป้าเป้าพร้อมกัน1 2 3 เอ